สวัสดีครับ ช่องพลาย เลิฟครับ คุณชายสายวน รอคิวเหมือนเดิมครับ รอคิว ไปตามคิวครับ ให้แม่ก่อนลูกทีหลังครับ ที่พอไปตัดหญ้าอ่อนๆมาให้มันนี่ ตัดหญ้ามาแล้ว ของกินเพียบครับ กล้วยก็มี กำลังบูมอยู่ครับ <laughs> กล้วยกำลังบูมอยู่ครับ ไอพิมก็อาบน้ำเหมือนเดิม ที่ร้อยดึงขาได้ <laughs> ร้อยดึงขาได้ห้องนอนเสืออยู่ <laughs> หาแนวถู ถอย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 ไปไง โอ้ย ยับมาเรื่อยยับมาเรื่อยเหรอ อาบน้ำนอกบ้านครับถึงจะได้ไม่แฉะ มี เอฟ ซี บางท่านถามว่าถังน้ำนี้ มีไว้ทำไมถังอะไรถังน้ำนะคะลองไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อน้ำไม่ไหลเผื่อน้ำบ่ไหลไฟบ่ไหม้นะพี่น้องจะได้ เอาในถังให้แม่พิมพ์กิน กับชายเลิฟกินนะครับ อย่าอย่า เสาแห่งตะหน่อยน้ำ ห้องโอ้ยแล้วพอ ไปตัดหญ้ามาหลายหลอก อ้าวโยก พอยัง อ่าต่อไปคิวคุณชาย รุดใส่หัวเจ้าของเด้อขอนั่น เกาะไว้
นี่
<laughs> ทำท่าแกงหัวสิรุดใส่หัวพอ แหงเบาแหงเฮ็ดตัว
มาสิ
แสดงการดาก เฮ้ยเนาะ ขี้ไล่เนาะคุณชายเลิฟเอ้ย ล่างล่างล่างแห้งหลายงามมันสิลุบเขาขึ้น <laughs> อย่าฉีดน้ำใส่แห้งหลาย <laughs>
อ๋อ
มาแห้งได้เจ้า ต้องจับไว้ถ้าบ่จับไว้ไปนั่นกับไปอาลาได้เนี่ย
อ๋อ
เดินวน ต้องจับไว้
เอ๊ะไปเหยียบมันขยางหลุดถอย เอ๊ะ
อ่าเป็นอะไรเธอ ลูกก็อยู่ใกล้ๆทำนี่ โวยวายเฮ็ดหยังย่อย่อย่อ
มาถอยมา
อะไร คือห่าวแห้งแท้แม่ม่านนี่
ถอยมา
<laughs> ทำอะไรแม่พิมพ์ เฮ็ดหยังแม่พิมพ์
มาพี่มา
ง่าลูกไส้สิออกดิแท่งคักแท่งแน่แท้
เอาปิด
ดกดกดกพากันไปไสนั่น
เอา มาพี่ปิดนี่
วัววัว พระสิบ่ว่าแม่พิมพ์ขาหลังบ่มีเด้อ อ้าว อ่ะอ่ะ อ่ะห้องใส่กัน ห้องใส่กันละแม่กับลูก
ตามคอยเงา หัวมัน
ขี้แตกเงี้ยวเหี้ยเหรอ ให้ให้กันเหรอ โอ้ย คอกรุดเกือบถึงหัว <laughs> เกือบแล้วบางหนึ่ง กัดแชวไว้ดิ กัดแชวไว้ มึงจะเบิ่งเด้อ เกือบถึงหัวลบน้อยเดียวนึง <laughs> เลยเบอร์พ่อนะลูก
เอาเจ้า
กับข้าวตลาดนัด คำมากก็ถามหาแต่แนวกินข้าวตื่นมาก็ถามแต่หาแต่แนวกินข้าว ถ้าสิกินหยังกับข้าวแต่ละมื้อ เดินวนเพราะอะไร เพราะอยากกินกล้วย กล้วยยังไม่ได้เก็บใส่กระต้าเลย กล้วยกล้วยโบมแบบพิสดารสาดคุ้มกับสุกพี่น้อง สุกไปเรื่อยๆสุก สุกครั้งเดียวไม่ได้ครับกินไม่ทัน กล้วยให้เลิฟ ต้องสุกไปเรื่อยๆสุกครั้งเดียวไม่ได้ วันละเข่งวันละหลัว กล้วยซ้ายที่ปงท่าน ดูกล้วยเลิฟ
ลองจะอุ้ย
ลูกได้กินแม่ต้องได้กินด้วย
เอาปะ
โอ้ สองหวีทีเดียวให้จังไดเอา
เอาไปหาหลักด้วยโอ้โหมา
กล้วยตัวนี้ล่ะ สุกแล้วสุกเริ่มสุกพร้อมกันเลยถ้าสุกก็สุกพร้อมกันเลยเด้ ยกไปไว้ ยกไปไว้ให้คุณชายฮะเนาะ
กินกล้วยลายมันกินหลาย
กินหลายแล้วล่วงดิ
มันคือยังอยู่
มีการปลูกไว้ เสียงไว้ให้เห็น <laughs> เธอกินคือเก่าตัวเนาะ
กินแล้วก็ย่าง กินแล้วก็ย่าง
กินแล้วก็ย่างกินแล้วก็ย่างเหมือนเดิมครับคุณชาย
กินแล้วก็ย่างกินแล้วก็ย่าง
อ้อย อย่างสวย พอเลิฟสรรหามาให้ลูกสาวลูกชายเพิ่น ย่านลูกว่ามีกิน
ลำ สองลำ เออ หลายหลายหลาย
บ้านอื่นไม่เห็นได้กินอ้อยเท่าไหร่เลย บ้านนี้ขาดอ้อยไม่ได้ครับ อยู่ไกลปันไดแพงปันไดพี่พ่อก็ต้องหาต้องซื้อ ยางกะว่ายางหยอกลงให้มันบกตินี่ หืมเลิบ ยางจังไดยางแห้งแท้ อิ่มบ่นี่ บ่อิ่มเลยนี่ ไม่อิ่มพอก่อน กินตอนค่ำอีกกินทีเดียวหมดจังได พี่ป๋องหายไปไหนพี่ป๋องอ่ะ โอ้ยห่อนเอา ถ้าสิย่างยังแท้หรือแม่พิมพ์ได้อ้อยยืนนิ่งเลยนะ ชอบมากชอบอ้อย ขาดอ้อยไม่ได้ครับ กินไหมคุณลูกนี่อ้อย อยากกินกล้วย โอ้ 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 โปรดอยู่ห่างๆครับ บอสันถึงล่ำอ้อย พอสรรหาแต่ของอร่อยๆมาให้ชายเลิฟกับแม่พิมพ์กิน จะได้ร่างกายแข็งแรงอ้วนๆ กว่าจะมาได้นะหนังกลับขึ้นมาเนี่ยโอ้อีกนานครับ ท้องเริ่มป่องๆแน่แล้ว ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ